เมื่อกี้นี้หลวงพ่อท่านธุดงค์มานะครับ ก็สงสารท่านอยู่เหมือนกัน แต่ผมมันรถน้ำแข็งนะครับ ท่าน ก็เลยไม่สามารถให้ท่านขึ้นนั่งได้ท้ายกระบะได้นะครับ ถึงจะ อนุมัติให้วิ่งนั่งได้ไม่เกิน7 คน แต่ผมก็ไม่สามารถให้ท่านขึ้นนั่งได้นะครับ นะฮะ ผมไม่ได้ใจดำนะครับ แต่ว่ารถผมมันเป็นรถน้ำแข็งนะครับ <laughs> นะครับ พูดกันไปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วย กด Subscribe ดอกแคใบมะกรูดนะครับกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อให้นายแก้วชาแนลทำคลิปดีๆ มีสาระมั่งไม่สาระมั่งนะครับ เข้าให้ประชาชนได้ดูกันนะครับ FC ทั้ง ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่บนเขาน้ำหนาวนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ นะฮะ ผมวิ่งอยู่บนน้ำหนาว ฝนกำลังตกนะครับ วิ่งเตือนเพื่อนๆร่วมทาง ขับรถด้วยความระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับ ลูกชิ้น5 ก้อนนะฮะ3 ก้อนนี่ธรรมดาครับแต่5 ก้อนนี่พิเศษแน่นอนครับ นะฮะ และอย่าลืมนะครับท้ายคลิปตั้งสติมองไกลให้ทางนะครับ ทุกท่านจะปลอดภัยทุกเส้นทางสวัสดีครับ